ว่าวัยรุ่น
อาชีพที่ใครๆหลาย ๆ คนรังเกียจ
ทำไมว่างั้นน่ะ
ก็
ฮะฮะมันจะเยี่ยวใส่ล้อพี่วะ
อะ
โอ้เองนี่ฮะทำไมขยันเหรอวะ
ครับ
ฮะทำไมว่าอาชีพที่หลายๆคนรังเกียจใครจะรังเกียจ
ธรรมดาพี่ นี่นะอาชีพเนี้ย
เป็นไร
เพราะว่าต้องไปหาในบ่อพี่
บอไหน
บ่อที่เขาทิ้งขยะ
อ๋อบอขยะ
ครับ
ใครจะรังเกียจถามหน่อยสิ
เป็นอาชีพที่สุจริต
เออ เออ สุจริตเลย ใครจะรังเกียจบ้าหรือเปล่าไม่ได้
บางคนไปหานี่ได้เงินได้ทองเยอะเลยพี่
เออ ไม่ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลยเนาะเสียตองเนาะ
ใช่
นี่ครับสองพี่น้องว่าขยันเหรอวะเฮ้ยใครว่าไอ้ต่อไม่ทำงานวะ
นั่นแหละ
ฮะ
มันมีพี่มันมี
ฮะใครว่าเองเกาะเมียกินวะไหนพูดมาสิ
มีเลย มันมีบางคนว่าผมเกาะเมียกินเนี่ย
เออ
ในโพสต์อ่ะเอ้ยในคอมเมนต์อ่ะ
เออ
เต็มเลยเด็
เออ โอ
มีว่า
้
มันมีบางคนไม่ชอบผมไงพี่
อ๋อมันก็ว่าเองเกาะเมียกินนะ
นั่นแหละ
โอ
นี่แห้ละคืออาชีพ
มันต้องมาดูเนาะ
เพิ่งมารู้นี่แหละ
ไม่ มันต้องมาดูเนาะว่า
คือ มันต้องมาดู
เขาทำงานจริงไหมเนาะ
นั่นแหละ
เออใครจะมานั่งเกาะเมียกินเนาะเอ๊ะนี
แต่เมีย่เห็นเมียเมียก็ส่งเงินมาให้ไงพี่
เห็นไหม เออโอ้เมีย
พอเมียเห็นผมมีคนแบบนี้ไง
เมียก็ส่งเงินมาให้ด้วย
ครับ
ไอ้ยะขยันเหรอวะอันนี้ธุรกิจทางวะของทางบ้านใช่ไหมนี่
หายากพี่ ครับ
อ
ของทางบ้านเลืยครับ
มสุดยอดเลยวะเอ้ยขายหมดนี่รวยแล้วนี่
ขายหมดนี้ก็ได้ทีก็ห้าพันบ้างสี่พันบ้าง
โอ้
เยอะกว่าทำงานเงินเดือนอ่ะ
อ้า
เยอะกว่าทำงานเงินเดือนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม
เอาพูดจริงๆนะนี่
เออ
ไม่พี่
เออ
อันนี้เอาจริง
เอา
ๆนะนี่
เออ
พี่อาทิตย์หนึ่งก็ตีไปว่ะ
อาทิตย์หนึ่งได้เท่าไหร่
พี่อาทิตย์หนึ่งพี่ตีไปเลยเอา
อาทิตย์หนึ่งได้เท่าไหร่
อาทิตย์หนึ่งก็
ห้าหกพันอ่ะ
โอ้
ห้าพันหกพันอ่ะพี่
อาทิตย์หนึ่งนะ
แล้วสองอาทิตย์ล่ะ
ใช่
โอ้สองอาทิตย์ก็หมื่นแล้ว อ้าว เฮ้ย จะมาดูถูกกันไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าว
เออ
พี่ไม่ได้
ทุกวันเนี่ยเมื่อก่อนน่ะเขาขับรถ ไอ้รถเข็นเนาะลาก ลากขายกันทุกวันนี้กระบะเต็มอ่ะ
เออ หารถเข็นอ่ะ แบบทุกเช้ามา แล้วเราไปคุยตามถังขยะอันน่ะ
อืม
แบบอันน่ะ
เออ
ก็ถ้ารถเข็นหนึ่งนะรถเข็นหนึ่งถ้าผมตีไปก็ได้อยู่ประมาณพันพันสองพันสามนะ
รถเข็นหนึ่งนะ
ใช่
เขาเอาไปขายต่อวันนะ
ครับเขาเอาไปขายต่อวันอ่ะ
วันละสองสองพันเลยนะวันพันสองพันเลยนะ
ใช่พี่
เออ ได้ดีเนาะ
ครับ
โอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
้
มันมัน
โม้ดิ
มองมองข้ามคนมองข้ามกันเยอะไงใช่
เออ อ่า
พวกของแบบเนี้ย
อ่าพูดจริง ๆนะนี่ อันนี้หลายหมดนี่ก็อุ้ยหลายหมื่นนะนี่
หมดนี้ก็
ของแดงยิ่งแพงด้วยทุกวันเนี่ย
ฮะ
ของก็ยิ่งแพงด้วยของครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมตองหมดนี่หลายหมื่นแน่นอนใช่ไหมเอาไปขายอยู่ไหน
ขายเลยแล้วพี่ไปขายอยู่บนชัย
ขาย ประคนชัยนะ
ประคุณชัยครับ
โอ้เฮ้ย ของแท้ว่ะ
ของแท้
เฮ้ย ใครว่าต่อไปทำงานมาดูไว้เด้อเนี่ยสองพี่น้องเนี่ยเห็นไหม
อืม
ก็ขยันจะตายเนาะใช่ไหมตอง ไอต่อ
ขยันแบบนี้ว่าผมไม่ดีได้ไง
เอ อ ขยันแบบนี้ว่าผมไม่ดีได้ไง
เนาะพี่เนาะ
ได้ดีกว่ามนุษย์เงินเดือนอีกเด้เนาะ
ใช
พว่กทำโรงงานอีกเด้เนาะ
โรงงานยังยอมแพ้อะเอา
เออ <laughs> ใช่ไหม
ใช่พี่
เฮ้ยรายได้ดีแบบนี้ เอ็งออกรถแห่เลยใช่ไหมฮะ
ก็ดีอย่างนี้ออกรถแห่เลยดูดิ
นี่ไงรถแห่นี่รถแห่
ไหนรถแห่ โอ้นี่บอกรถแห่
ครับรถแห่
เปิดเพลงได้ไหมนี่
เปิดได้
เปิดเพลงได้
ไหนว่าเปิดให้ดูหน่อยสิ
แต่มันติดลิขสิทธิ์เด้อ
ไม่
เปิดยังไงล่ะ
เพลงแดนซ์ไง
ผมแดนนะ
เพลงแดนซ์พวกเพลงรถแห่ได้
ไหนมานี่ก่อนไอ้ตอง โอ้อาชีพนี้ออกรถแห่มาใหม่เลยครับเอาจริง ๆ นะนี่
ไม่ก็กระบะก็สองคันแล้วนู่นน่ะ
โอ้ระบบเสียงของเอกซาวด้วย ไหนตองมาเปิดให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ใช่
ใช่ นี่แหละ
บุญบุญยฤทธิ์อะไร
โอ้เอาเพลงแดนแดนหน่อยดิ สั่งทำเลยมั้นี่
สั่งท
ครับ
โอ้รายได้ดีขนาดนี้ทำรถแห่เลยนะนี่ สุดยอดเลยป่ะสองพี่น้องนี้ไม่ธรรมดาเด้เนาะ เอ็งมีสาวอย่างตอง
ำยัง
ยัง
เฮ้ยทำไมสู้ไอ้ต่อไม่ได้วะ ฮะ
ไม่อยากมีแล้ว
ทำไมวะ
ใครจะหน้าตาดีเหมือนไอ้โตแล้ว
อ้าวไหนมาวัดหน้าตากันหน่อยดิใครหล่อกันไอ้ต่อมันนี้ดิ
ฮะ
เอานี่ดิ หน้าตาเหมือนกันไม่ตกแต่สองพี่น้องนี่ขยันนะทุกคน วันนี้กันเออ เออใครหล่อกว่ากัน ไหนมาเทียบเทียบกันหน่อยดิ
เฮ้ย เทียบหน่อยดิ ดูหน้าตาเทียบมันเลย
เออ เฮ้ย
เหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือน <laughs> ใครหล่อกว่ากันก็ดูเอาเด้อ
ถ้าหลอกกันก็ดูเอา
ไหนอยากฟังเสียงรถแห่เออ
เพลงเต้นแบบไหนล่ะ
โอ้ เอาเพลงแดนน่ะ
เพลงแดนซ์น่ะ พวกเพลง
อันนี้เครื่องปรุงบ่ โอ้ เครื่องปรุงบ่นี่
นี่เนี่ยแผงมัน
อ๋อ
แผงเดิมมันเล็กกว่านี้ แล้วทีนี้เสียงมันไง
ไหน เปิดเลยดิ โอ้ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าดีกว่าทุกคน ถ้าอยากเห็นไปดูคลิปหน้าเด้อดีถ่ายให้ดู